สวัสดีค่ะ
ประทานอภัยนะครับขอสวัสดีใหม่นะ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้รู้ไหมครับเป็นงานอะไร โอ้โหจัดมาจังหวัดหนึ่งแล้วยังไม่รู้อีกเหรอ วันนี้ครับเป็นงานภาษาไทยดำเนินมาถึงท้ายรายการของเราแล้วรู้ไหมท้ายรายการเรามีอะไรครับ รู้ไหมใครมา เห็นเขาว่าไวพจน์มาอยู่ข้างหลังนะ ใครมาแล้วครับขอดังๆหน่อย อะไรจิจิก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักด้วยไม่เคยดูเลยสิครับ
รู้จักแต่
รู้จักแต่ทศพล
อ๋อ
ขวัญจิตอะไรพวกนี้ครับรู้จัก เออแล้ววันนี้เรา ดาราเรารอข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย
เตรียมพร้อมอยู่ค่ะ standby แล้วค่ะ
อ๋อ งั้นก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเชิญท่านพบกับละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพณบัดนี้ครับ ณ วังจุฑาเทพ
เรื่องราวที่จะมาเล่าในวันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ดิฉันสองคนก่อมันขึ้นมา ดิฉัน หม่อมราชวงศ์เกียรติแต่สวยค่ะ
และดิฉันหม่อมย่าอ่อนค่ะ
เราเนี่ยนะ กลุ้มใจกันมากเลย ตระกูลเทวพรหมนี่ก็จะมาทวงสัญญา นับวันก็ยิ่งจนเข้าทุกวันตระกูลนี้
แล้วเราจะทำอย่างไรดีกันล่ะหม่อมย่า
เราก็แก่ลืมสติเราก็แก่แล้วสมองก็เลอะเลือน
งั้นเรียกหลานๆแล้วมาเลยละกันอยากเจอแล้วไหม สวัสดีครับ ผมธราพรครับ สวัสดีครับผมปวรรุจครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับราชานนท์ครับ
ที่มาเรียกหลานมาในวันนี้ เราก็จะมาปรึกษากัน เราก็ช่วยแก้กันเลยแล้วกันเนาะสัญญาของตระกูลเทวพรหม
ดีครับ โชคมั่ง ตระกูลเทวเล่า มองเรียนประมอน ผมรู้นะพวกคุณจะแกล้งลืมสัญญาผม ลูกๆทวงผมทุกวันเลย ลูกๆขึ้นมาหาพ่อก่อนที่เร็วนี้หนู
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเกษรานะคะ เป็นลูกของคุณพ่อหม่ำค่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ เป็นลูกของคุณพ่อเดวพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว ฉัน กระถิ่นสวยที่สุดในบ้านแล้วล่ะ ดิฉันมาลาตีลูกคนที่สามค่ะ ดิฉันสรีนุชค่ะ เป็นลูกคนที่สี่ค่ะ ส่วนดิฉัน วิไลลำพาค่ะ หม่อมเกียรติหม่อมอ่อนเจ้าคะเกษราจำได้เจ้าคะว่าหม่อมเกียรติกับหม่อมอ่อนเคยสัญญาอะไรไว้กับพ่อของเกษรานะเจ้าค่ะ
โอ้ยฉันก็จำได้สิว่าเราสองคน จะแต่งงานกัน
ไม่ใช่มองอน เรื่องของลูกของเราแล้วก็หลานของพวกคุณไงที่จะแต่งงานกันน่ะ
อะไรฉันไม่เห็นจำได้เลย
อ้าวไปงั้นไป พี่อ่า เนี่ย
อ้าว
งั้นและหลานพอจะจำได้ไหมอะว่าเลือกอะไรกันไว้เนี่ย เออเอองั้นงั้นงั้นช่วยหน่อยสิหม่อมย่าไม่อยากจะจำเลย
เจตนาต้องมาอยู่กับผมครับ
ผมก็จำได้ครับว่าผมคู่กับสลีนุช อ๋อผิดคน ผมคู่กับกระถิ่นครับ
อ่าต่อไปก็เป็นคู่ของเราไฮไลท์ของรายการครับเมียพ่อเองครับ ไม่ใช่ ลูกพ่อ
น้องมาลาตีครับที่จะคู่กับผม
จำได้ครับพอดีรู้ตาไปแมวพูดกับผมครับ
รู้ไรลำพานี่ผมมองมานานแล้วครับ หลานแน่ใจนะว่าหลานจะมีรถถังพวกกันนี้ได้
ทำไมพูดกับลูกฉันอย่างนี้เราหมออ่อน
มาดู
หมอเอีย
หลานนะมองเอีย
จำผิด เท่านี้แหละ เราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วไงมองเอียนมองอ่อนดีใจไหม จะได้มีรถถังไปใช้ในบ้าน
ในเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็แยกย้ายกันปล่อยให้หลานๆเขาจัดการกันเอง
จาก